ทุ่งนาแดนนี้ช่างมีมนต์ขลังตึงดึงตึงดึงโอ้โหสดชื่นสดใสจังเลย ทุ่งนาของจังหวัดสุพรรณบุรีโอ้โห เห็นแล้วมีความสุขรื่นเริงบันเทิงใจ แต่เอ๊ะทำไมเรามาคนเดียวเนี่ยเหงาเหลือเกินโอ้ยข้าวกล้ากับรวงข้าวไปไหนลูกโอ้โห
มาแล้วครับ พวกเรามาแล้ว
มาแล้วเหรอจ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ชื่นอกชื่นใจเราไม่เหงาแล้วเรามีเพื่อนเดินกันแล้ว
วันนี้จะพาไปหา smart farmer ด้านข้าว จังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่จุ๋ม
โอ้ยไปเลยค่ะไปเลยค่ะดึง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  มีความสุข
สวนีโพรัง ชาวนาตัวอย่างจากโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ปี 2564 สำนักส่งเสริมการผลิตข้าว กรมการข้าวกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ ชาวนายุคใหม่ ค้นคว้าหาความรู้ประกอบกับการตัดสินใจในการผลิตและการแปรรูปข้าวเพื่อการตลาด
คุณผู้ชมคะการศึกษากระบวนการผลิตข้าวและการหมุนเวียนปลูกข้าวในแต่ละปีนั้นด้วยสภาพดินที่เหมาะสมส่งผลให้ผลผลิตในที่นาแห่งนี้มีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะสิ่งสำคัญที่สุดค่ะคุณผู้ชมคะชาวนาที่นี่ยังเข้าถึงเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุม ได้ผลดีอีกด้วยนะคะ จะช้าอยู่ใหญ่เลยคะขอจุ๋มไปหา smart farmer ก่อนสิคะจะช้าอยู่ใหญ่ไปคันนี้ละค่ะไปด้วยกันกับจุ๋มนะคะ ดึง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  โอ้ยสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะเจอกันท้องทุ่งนาเขียวสดใสอย่างนี้อยากได้ข้อมูลวิธีการนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวดินเอ่ยนะคะแล้วการปลูกเป็นยังไงบ้างคะพี่สวัสดีค่ะอธิบายให้จุ๋มทราบหน่อยสิคะ
ค่ะ ก็จากที่แปลงนานะคะเราก็จะเลือกเวลาปลูกข้าวเราจะเลือกตามความเหมาะสมของดินโดยเรามีตรวจวิเคราะห์ดินก่อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เลือกพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับช่วงเวลาสภาพดินฟ้าอากาศค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เพื่อที่จะเราจะได้ดูแลผลผลิตได้ดีแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตได้ค่ะ
ค่ะ โอ
การเลือกพันธุ์ข้าวเลือกดินเรื่อง
้ ค่ะ
สำคัญมากค่ะ
คราวนี้วิธีการทำนาทำยังไงคะพี่ขา
ที่สุพรรณเนี่ยจะทำปีละ2 ครั้ง
เอาปีละ2 ครั้งนะคะ
ค่ะก็จะทำเป็นช่วงนาปีก็แต่เริ่มตั้งแต่พฤษภาค่ะก็จะไปเก็บเกี่ยว
ค่ะ
สิ้นสุดเลยก็ประมาณ30สิงหา
อ๋อ
แล้วก็นาปังเราก็จะเริ่มทำตั้งแต่พฤศจิกาค่ะก็จะไปเกี่ยวประมาณมีนา
ค่ะ แล้ววิธีการดูแลสภาพผิวดินดูแลทนุบำรุงให้ความปลอดภัยตรงผืนนาเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ขา
ก็เราก็ต้องมีส่วนในส่วนของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการปลูกข้าวค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เราเลือกใช้เทคโนโลยีทั้งหมดมาใช้ไม่ว่าเรื่องของเป็นการปรับพื้นที่ด้วย laser leveling
ค่ะ
ก็คือการปรับพื้นที่ให้ราบเรียบสม่ำเสมอทั่วกันทำให้
อา
ลดการใช้น้ำลงประหยัดค่าน้ำมันสูบน้ำ
ค่ะ
2ก็คือเรื่องของการใช้ เปียกสลับแห้งแกงข้าว ก็คืออันนี้จะช่วยทำให้ต้นข้าวสามารถหาอาหารได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เราจะฝังท่อแก้งข้าวไว้ตามมุมนาค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่จะดูน้ำระดับน้ำใต้ดินลงไปก็คือดูว่ารากข้าวอะค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะดูด หาน้ำขึ้นมากินได้หรือเปล่าถ้าต่ำกว่า
อืม
15 เซนเราต้องเติมน้ำเข้านา อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำด้วย
อ๋อ
แล้วก็การใช้น้ำให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ อ๋อ
3 ก็จะเป็นในส่วนของการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราใส่ปุ๋ยถูกอัตราถูกเวลาถูกวิธีอะค่ะ จะทำให้ เราสามารถลดต้นทุนได้ ต้นข้าวก็แข็งแรง ไม่ก่อเกิดโรคและแมลง
อ๋อ พี่สวนีคะในเรื่องของการอบรมการให้ความรู้กับ smart farmer นี่ยังไงคะคุณพี่ขา
ก็เราก็ได้โอกาสนะคะที่ดีจากทางกรมการข้าว
ค่ะ
ก็ในส่วนของการอบรมเนี่ยค่ะ ก็จะไปเรื่องของการอบรม Smart Farmer ต้นแบบ หรือว่าเป็นโมเดล Smart Farmer เป็นชาวนาอาสาของกรมการข้าวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราได้รับ โอกาสดีๆ เราก็ไปอบรมต่างๆเลยค่ะเพื่อนำความรู้มาปรับใช้ในการประกอบอาชีพทำนา
ค่ะ
และเผยแพร่ให้กับคนอื่น
ค่ะ
โดยตัวเองอะค่ะเป็นวิทยากรในเรื่องของการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ การใช้เทคโนโลยีในการผลิตข้าวและการปลูกข้าวครบวงจร
อืม ค่ะ
เราจะทำตั้งแต่เริ่มแรกยันถึงการขายเองผ่านออนไลน์ด้วยค่ะ
อื ก็คือพูดง่ายๆช่องทางการตลาดเราก็มีความรู้ที่เราต่อยอดไปได้
ค่ะ
ทั้งผลผลิตทั้งการขายทั้งอะไรเราทำแบบแล้วใช่ไหมคะอันนี้ในส่วนของกรมการข้าวสนับสนุนในเรื่องอะไรบ้างคะในการทำนาข้าวครั้งนี้ของคุณพี่ค่ะ
ค่ะ ก็กรมการข้าวนะคะ ก็เริ่มเลยตั้งแต่เขานำเทคโนโลยีอันแรกเลยตั้งแต่ปี 58 เรื่องของการใช้ท่อแกงข้าวหรือว่าเปียกสลับแห้งแกงข้าว
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วยทำให้เกษตรกรที่เดิมบางเนี่ยซึ่งมีพื้นที่รวมกันทั้งหมด 5,000 กว่าไร่
ค่ะ
สามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้อย่างทันท่วงที เพราะเกษตรกรมีความรู้มากขึ้น
อืม
แล้วก็เรื่องของ Land Laser Leveling ก็กรมข้าวก็มาทำให้ที่เดิมบางค่ะ
ค่ะ
300 กว่าไร่ อันนี้เป็นการปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอทั่วถึงกันทั้งหมด
ค่ะ
เกษตรกรก็จะได้รับในส่วนของพอ ลดต้นทุนแล้วข้าวแข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
มีกำไรเพิ่มมากขึ้นผลผลิตข้าวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆเป็นโครงการดีๆเป็นคำแนะนำที่ดีๆจากกรมการข้าว
ค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณพี่สวัสดีมากเลยนะคะให้ความรู้กับจุ๋มในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะแต่ตอนนี้จุ๋มจะออกยังไงคะ <laughs> ต้องเอารถเครนมายกไหมคะ <laughs> มันดูดค่ะดูดไม่ขึ้นค่ะ